ทางกระทรวงวัฒนธรรมเดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์สู่ระดับนานาชาติ โดยเตรียมจัดโรดโชว์ที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งทาง THACCA ได้สนับสนุนงบ 220 ล้านบาทปั้นหนังไทยค่ะ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเปิดเผยนะคะว่าทางกระทรวงมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยผ่านภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ สารคดีและแอนิเมชันให้ก้าวสู่เวทีโลก โดยสนับสนุนการเผยแพร่ผลงานในต่างประเทศ เพื่อสร้างโอกาสให้บุคลากรในอุตสาหกรรม สามารถจัดจำหน่ายผลงานและพัฒนาศักยภาพให้ตอบโจทย์ตลาดสากล โดยในปี 2568 ค่ะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวง จะดำเนินกิจกรรมโรดโชว์ณงานตลาดภาพยนตร์และโทรทัศน์นานาชาติฮ่องกงฟิล์มมาร์ทในระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มีนาคม 2568 โดยเชิญชวนผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม ร่วมสมัครคัดเลือกเพื่อเข้าร่วมงานดังกล่าว โดยเปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง 20 มกราคม 2568 โดยผู้สมัครนั้นจะต้องมีผลงานพร้อมจัดจำหน่ายและไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา รายละเอียดนะคะ ท่านสามารถดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่เพจ Facebook กองภาพยนตร์และวีดิทัศน์และ Content Thailand หรือโทรศัพท์สอบถามหมายเลข 022093519 ถึง 20 ค่ะ ส่วนสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือ THACCA ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและคณะอนุกรรมการด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ได้แถลงข่าวโครงการสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์และวีดิทัศน์ประจำปีงบประมาณ 2568 ด้วยงบ 220 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 หมวดใหญ่ๆ ค่ะ ได้แก่การผลิตภาพยนตร์ ละครซีรีส์ สารคดี และแอนิเมชัน 200 ล้านบาท Development Funding สร้าง IP จำนวน 10 ล้านบาท และทุนหนังสั้นเพื่อเจาะตลาดโลกอีก 10 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทางนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ประกาศหลักเกณฑ์การขอรับทุนสำหรับผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข ผู้ที่สนใจนะคะสามารถยื่นเอกสารได้ตั้งแต่ 6 มกราคมถึง 7 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16:30 น.ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่อีเมลค่ะ saraban@culture.mail.go.th นะคะในวันและเวลาราชการ หรือว่าท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เว็บไซต์ www.culture.go.th ค่ะ